คำทำนายของชาวราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการเงินของชาวราศีมีนต้องเตือนให้ระมัดระวังการเงินของคุณที่คุณจะได้ไม่เต็มจำนวนไม่ครบ ไม่ว่าจะเป็นจากลูกค้าหรือจากลูกหนี้อย่างที่ตกลงกันไว้อย่างใดอย่างหนึ่งพอถึงเวลาอาจจะได้มาแค่เพียงครึ่งเดียวซึ่งผลให้เกิดในเรื่องของปัญหาการเงินส่วนใครที่กำลังคาดหวังในเรื่องของโชคลาภอะไรที่แบบมาแบบฟุกๆช่วงนี้จะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าจังหวะของดวงดาวเนี่ยยังไม่ค่อยส่งผลดีนักถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็ขอให้แนะนำให้เก็บออมไว้ก่อนจะดีกว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรก็ตามโดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงดวงดาวไม่ส่งผลดีแบบนี้ไปตลอด เชื่อว่าพอผ่านพ้นไปจากเดือนนี้ดวงดาวการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นข่าวดีจะมีมากขึ้นดังนั้นอาจารย์ก๊อปปี้แนะนำว่าให้ทุกๆท่านเนี่ยรู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายเลือกใช้แต่สิ่งที่จำเป็นสิ่งไหนที่ยังไม่ต้องเป็นก็ให้พักไว้ก่อน ไว้เรามีเราค่อยใช้จ่ายสิ่งที่เราอยากจะได้ก่อนตอนนี้เลือกแต่สิ่งที่จำเป็นพอนะครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีมีนดวงการงานเดือนนี้เหมาะมากสำหรับการที่จะลงทุนต้องบอกไว้ก่อนว่าการลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ ถึงหลักล้านหลักแสนบางทีหาของเล็กๆน้อยๆมาขายผ่านทางช่องทางออนไลน์หรือแม้อาจจะเป็นในหน้าออนไลน์ก็ได้ก็สามารถหาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านได้ทีเดียวเพราะว่าตอนนี้คุณเหมาะมากในการลงทุนโดยเฉพาะทางออนไลน์นะครับ การลงทุนที่ทำไปแล้วจะได้ ผลตอบแทนกลับมาที่ดีเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เกื้อหนุนให้การทำหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆมีความราบรื่นและมีความสำเร็จตามมาเป็นไปอย่างดีดังนั้นขอให้คุณลุยได้เลยสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรืองานประจำเดือนนี้คุณจะมีภาระให้ต้องดูแลรับผิดชอบมากขึ้น อาจจะมีดูแลงานหรือดูแลแผนกหรือรับช่วงต่อจากคนอื่นนะครับก็ต้อง ใช้สติในการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเรื่องต้องเตือนคือเรื่องของบริวารบางครั้งการไปฝากความหวังหรือไปรบกวนคนอื่น ให้คนอื่นมาช่วยดูแลแทนก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาตามมาถึงตัวเราได้ในช่วงนี้หากจะทำอะไรแนะนำให้ตรวจสอบด้วยตัวเองอย่างละเอียดและใกล้ชิดทางที่ดีทำด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับในเรื่องของความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ของชาวราศีมีนคนโสดขอให้ใจเย็นๆรอจังหวะดวงดาวที่ดีไปก่อนส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเดือนนี้จะเป็นเกิดความขัดแย้งขึ้นได้อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าควรคุยกันก่อนเพราะไม่งั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับบางครั้งอาจจะมีความ ทะเลาะเบาะแว้งกันจากเกิดจากความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันอย่างเช่นเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาเรื่องจิปาถะอะไรเรื่องเนี้ยดังนั้นเราต้องระมัดระวังในการพูดคุยในสิ่งที่เราไม่ไม่มี passion ร่วมกันนะครับถ้าจะแนะนำให้ดีคือให้โอกาสมีการหาโอกาสไปเที่ยวแบบครอบครัวพักผ่อนหย่อนใจเติมพลังก็จะช่วยลดความแรงดวงดาวแล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีบรรยากาศที่ดีในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ประเด็นจะตกกับคนที่อยู่ในบ้านเช่นลูกหลานหรือคนที่อยู่ในบ้านอาศัยบ้านหลังเดียวกับเราอาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายในเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี้ดังนั้นต้องดูแลเอาใจใส่กันให้มากๆส่วนตัวของคุณก็ต้องดูแลทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดอย่าวิตกกังวลแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีเองออกกำลังกายแล้วก็จะช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ การทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวง เสริมโชคของชาวราศีมีนนะครับ ซึ่งเป็นดวงดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ โดยเฉพาะเรื่องเงินคุณเป็นราศีที่มีโอกาสรายได้เชิงใหม่ๆเข้ามาหลายๆทางได้เงินก้อนแต่ขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองหลายๆทางไม่แพ้กันดังนั้นขอให้วางแผนในเรื่องการจับจ่าย หากมีโชคหรือได้เงินเข้ามาแบบฟุกๆหรือเข้ามาแบบที่เราคาดไม่ถึงก็แนะนำให้แบ่งไปทำบุญ ในรูปแบบที่สามารถช่วยเหลือคนได้เยอะๆเช่นทำบุญกับสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์เช่นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลหรือเน้นทำบุญที่ต้องอาศัยความสามัคคีการร่วมแรงร่วมใจกันเช่นทำบุญที่มีคนเยอะๆเช่นงานหล่อพระทอดกฐินสามัคคีทอดพระป่าจะส่งผลให้เกิดพลังที่ดีและช่วยแก้ปัญหาความวุ่นวายลดทอนการเงินให้น้อยลงและเสริมในเรื่องของบริวารของเราให้ดียิ่งขึ้น มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จไม่ติดไม่ขัดนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสงสัยเกี่ยวเรื่องการทำบุญสะเดาะเคราะห์เสริมดวงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เดี๋ยวอาจารย์จะเข้ามาตอบให้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้อย่างราบรื่นทำอะไรก็สำเร็จ จับอะไรก็ให้ได้เงินได้ทองตลอดนะครับก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ